เตรียมโต เตรียมโต FC ไป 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 หัวใจนะมันใส่เซเว่น อ่ะ ซอสอ่ะ อ่ะ เสียมา เดินจะลินลินหรือจากไป อ่ะ ซอสอ่ะ อ่ะ เสียมา
โอ้โห ใครไม่รู้จักสาวนางคนนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าเกิดคุณดู TikTok นะครับผม เอาซอสมา เอาซีอิ๊วมา <laughs> แหม ทีเด็ดวลีเด็ดของเขานั่นเองนะครับ สำหรับสาวนางวันนี้นะครับ ไก่จ๋าจะพาไปส่องและวาร์ปว่าสาวนางเป็นใครมาจากไหน ใช้เฟซอะไร แล้วมีช่อง YouTube อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม
ไป ไป ไป
ก่อนที่จะไปดูกันไปวาร์ปกัน เดี๋ยวมารีวิวคลิปนางก่อนนะครับผม ว่าทีเด็ดที่คนชอบยังไงแบบไหนนะครับ โอ้โห นี่ นี่ <laughs> หลงเสียงตัวเองครับ หลงเสียงตัวเอง แม่
ຂ້ອຍຄູກົບ ຂ້ອຍເຍືອງເມືອງແວ່ນ ຂ້ອຍຂໍເປັນແຟນເຈົ້າໄດ້ບໍ່? ອາຊອດອະ ອາເຊຍມາ.
นี่ครับวลีเด็ดของนางครับ มาแล้วครับ เอาซอสมา เอาซีอิ๊วมานะครับ จริงๆนะผมไปค้นดูนะครับ จริงๆเนี่ยจะพูดว่า อะโสดอะ อะเชียบอะ อะไรประมาณนี้ครับ แต่พอดีสำเนียงของเขาอาจจะเป็นอย่างนั้น เลยทำให้เราได้ยินว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ถูกผิดยังไงก็ว่ากันมานะครับผม แต่ฟังอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ สำหรับคนนี้ แม่สุดยอดจริงๆนะครับผม
ໄມ້ໄຜ່ຍັງມີຫຼາຍໃບ ແຕ່ສາວນາງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍໃຈເດີ. ອາຊອດອະ ອາເຊຍມາ.
นี่เฉียบนะครับผม โอ้โห ไม้ไผ่ยังมีหลายใบ แต่สาวนางไม่ได้หลายใจเด้อ แม่ สุดยอด สุดยอดครับ เอาซอสมา เอาซีอิ๊วมา โอ้โห ชอบอะ ชอบอันนี้มากๆเลยนะ
ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ສາວນາງຊິມາຝາກຊ່ອງຢູທູບ ຜູ້ໃດເບິ່ງສາວນາງກໍກົດຕິດຕາມເຂົ້າມາຫຼາຍໆແດ່ເດີ. ຜູ້ໃດກົດໃຈໃຫ້ສາວນາງ ສາວນາງຊິບອກຮັກທຸກຄົນເລີຍ. ອາຊອດອະ ອາເຊຍບອະ.
นี่ มีหยอด มีหยอดนะครับผม ก็ฝากซอง YouTube ไม่ใช่สิ ได้ยินว่าฝากซองตอนแรก ฝากช่อง YouTube นะครับ สำหรับคนที่ดูสาวนางนะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วย ถ้าใครกดติดตามสาวนางจะบอกรักทุกคนเลย เอาซอสมา ซีอิ๊วมา โอ้โห โคตรชอบอะนะ เดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันว่าช่องนางชื่ออะไรนะครับผม ผมจะพาไปวาร์ปเองนะครับผม
ຂ້ອຍຊິຖາມພວກເຈົ້າ ຄືວ່າເຫັນສາວນາງ FC ເດີ ຄືວ່າສາວນາງຂໍເປັນແຟນແດ່ ຄືວ່າເອີ້ນແບບນີ້ ຄືວ່າເຫັນສາວນາງ FC ເດີ ຜູ້ໃດກໍ ຜູ້ບ່າວກໍແຕ່ລະຄົນເນາະ.
เอาละฮะ มาถึงจุดนี้นะครับ ผมว่าความที่เป็นธรรมชาติ แล้วความที่มีความจริงใจตรงไปตรงมานี่แหละครับ ที่เข้าไปอยู่ในใจใครหลายๆ คนนะครับผม อาจจะเป็นคนที่ธรรมดาๆ แล้วอยากพรีเซนต์ตัวเองนะครับผม ในรูปแบบของตัวเอง แล้วดันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ ในการที่ทำให้คนจำง่ายด้วยครับ เอาซอมาซีอิ๊วมานี่เป็นเอกลักษณ์ที่เหมือนมากๆ นะครับผม แล้วก็ทำให้ถูกจังหวะ ถูกเข้าท่าทางหน้าตาทุกอย่าง คอนเซปต์ค่อนข้างโอเค ผมชอบมากจริงๆ ครับ โอ้โห ดูไปดูท่าเต้นของนาง สุดยอดนะครับ แบบผมชอบคนที่กล้ามากขนาดนี้นะครับ ไม่แปลกใจ ขอให้นางมีคนติดตามเยอะๆ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆ เลย ทำให้พวกเราได้บันเทิงและยิ้มได้ตลอดเวลาแบบนี้นะครับผม และช่องใน TikTok นะครับ โอ้โห นี่หายากมากนะครับ ก็คือว่าสาวนาง 1 TikTok นะครับ น่าจะเป็นช่องจริงนะครับ เพราะว่าดูจากยอดผู้ติดตามเกือบแสนไปแล้วนะครับผม มีช่องอื่นๆ ที่ใช้ชื่อเดียวกันกับสาวนางเนี่ยมากมายซะเหลือเกินนะครับผม น่าจะเป็นช่องปลอมทั้งหลายแหล่นะครับ แต่ดูที่ยอดการติดตามตัวนี้เยอะสุดก็น่าจะเป็นช่องนี้นะครับผม ดูๆ แล้วก็ถ่ายทอดความเป็นเอกลักษณ์ของบ้านพื้นเมืองอย่างดีนะครับผม สำหรับสาวนางผมว่าเป็นสาวคนหนึ่งที่จริงใจนะ แล้วก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็แสดงออกมาอย่างตรงไปตรงมานะครับผม ทำให้มุมของหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ย <laughs> ทำให้เรารู้สึกยิ้มได้แล้วกันนะฮะ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเราไปวาร์ปดู YouTube กันบ้างนะครับ ใช้ชื่อว่า Dj สาวนาง Channel นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรบ้างสำหรับสาวนาง
สาวนางขายเครื่อง ມື້ແລກເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ມາ ຕິດຕາມໄປເລີຍ ວ່າຈະມີຄົນມາຊື້ເຄື່ອງຊ່ອຍບໍ່ນະ. ຕັ້ງແຕ່
ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ສາວນາງຂາຍເຄື່ອງ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາ ແມງໄມ້ຕອມລາວ
ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຂາຍແລ້ວບໍ່ໄດ້ຂາຍເນາະ ມາເບິ່ງກັນເດີ ພີ່ນ້ອງ ມາຂາຍລາວເບິ່ງກັນເດີ.
ໄປ ສາວນາງຂາຍເລີຍ.
ສຽບ ທາງພີ້ເດີໂສດ. ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ສາວນາງກໍໄດ້ເວລາເນາະ ກິນໝາກຢາງເດີ ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ແລະຝັ່ງລາວ ມາເດີ ມາກິນໝາກຢາງເດີ ມາກັນເລີຍ ມາກິນໝາກຢາງ ກິນສົ້ມເດີນີ້ເດີ ສົ້ມມີແຕ່ໂຕແຊບໆນີ້ແຫຼະ. ປ້າ ໜ້າທານນີ້ ມາທານນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງໄທ ແລະຝັ່ງລາວ ມາເດີ ມາເດີ ແຊບໆ ນົວໆ ນົວໆ ແຊບໆ ນົວໆ ມາເດີ ມາເດີ. ມາລະແມ່ ມາລະແມ່ ທ່ານຜູ້ຊົມ ມາເດີ ມາເດີ.
และมาดูที่เฟซกันนะครับ ใช้ชื่อว่าสาวนางโตน้อยนะครับผม ก็บอกว่าฝากเฟซใหม่เด้อ ຫຼິ້ນເຟສນີ້ເປັນຫຼັກ ว่างั้น <laughs> โอ้โห ก็มีแต่รูปโปรไฟล์นะครับผม เฮ้ย ค่อนข้างที่จะน่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นี่เรื่องผิวนี่ไม่ต้องห่วง เฮ้ย เดี๋ยว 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 ภาพนี้คืออะไรวะเนี่ย โอเค โอ้ย ภาพรวมๆ ดูดีนะ ดูดีนะ นี่มีการโพสต์ โอ้โห ขยันเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เหลือเกิน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ภาพนี้มันใช่เปล่าเนี่ย หรือยังไง อ๋อ เอา เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ นี่มีรูปโปรไฟล์ เดี๋ยวติดใจอยู่ภาพนี้ มันคนเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย หรือว่ายังไง อ่ะ ก็เก๋ไปอีกแบบนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็เป็นความสุข แล้วทำให้เรายิ้มได้แล้วกันนะครับ
ດີໃຈເຈົ້າ ມີແຕ່ຜູ້ສາວນັກຮຽນ ສາວນາງກໍບໍ່ມີໃຜ ກໍເຈັບປວດແລ້ວ ເປັນແຕ່ລູກສາວນາ. ອະ ໂສດອະ ອະ ສຽບອະ ອະ ສຽບອະ ອະ ສຽບອະ ອະ ເຈັບອະ. ຂໍຖາມແດ່ ຄົນຕິດຕາມໃນຕິກຕັອກມີຢູ່ບໍ່? ຄົນຢາກເປັນແຟນສາວນາງ ຄົນຕິດຕາມບັກເກືອບແສນ ຍັງບໍ່ມີບໍ່ຄົນຊິເປັນແຟນສາວນາງ? ອະ ໂສດອະ ອະ ສຽບອະ.
นี่ไม่ธรรมดานะ คนติดตามสิเป็นแสน สิมีสักคนบ่สิเป็นแฟนสาวนาง โอ้โห เฉียบเลย อะ เซอมา อะ เฉียบอะ <laughs> พูดยากเหมือนกันนะเว้ยเนี่ย โอเคนะครับผม สำหรับใครที่จะเข้าไปติดตามนะครับ ผมวาร์ปมาให้แล้ว ตามลิงก์นี่ไปเลย
ອະ ໂສດອະ ອະ ສຽບອະ.
เดินจะลินลินหรือจากไป ອາໂຊດອະ ອາເຊຍບອະ. ຕຽມໂຕ ຕຽມໂຕ FC ໄປ ໄປ ໄປ.